สวัสดีค่ะน้องๆป.5 ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะนะ เขาบอกว่า ข้อใดนะคะ ข้อใดกล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดนะคะนะข้อใดกล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดนะคะนะ เป็นความรอบรู้รอบตัวที่ควรศึกษาอันนี้ก็ถูกเหมือนกันเป็นหลักปฏิบัติสำหรับเกษตรกรไม่ใช่ ใช้ได้กับทุกคนนั่นเองค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพหรือเป็นปรัชญาที่ชี้ให้เห็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิธีปฏิบัติตนแน่นอนน่ะข้อใดกล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดนะคะเขาบอกว่าได้ถูกต้องที่สุดนะคำตอบก็คือ เป็นปรัชญานะคะที่ชี้ถึงแนวทางการดำเนินชีวิตนะคะและก็วิถีปฏิบัตินั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2ข้อใดคือเป้าหมายของการดำเนินชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คำว่าเป้าหมาย ในการดำเนินชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเน้นให้พึ่งตนเองได้มีฐานะร่ำรวยเป็นผู้นำชุมชนหรือมีอาชีพที่มั่นคงคะ คำตอบก็คือพึ่งตนเองได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่3กันนะคะ ข้อที่3ข้อใดต่อไปนี้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิถีปฏิบัติที่ตั้งอยู่บนทางสายกลางและความไม่ประมาทยกเว้นข้อใด นะคะเขาบอกว่ายกเว้นข้อใดใช่ไหมนะกอไก่ความมีเหตุผลขอไข่ความพอประมาณคอควายการมีความรู้ความสามารถหรืององูการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ นะคะอันนี้พูดถึงแนวทางในการดำเนินชีวิตเนาะและวิธีปฏิบัตินะคะที่ตั้งอยู่บนทางสายกลางถูกไหมยกเว้นนะยกเว้นก็คือ การมีความรู้ความสามารถค่ะอันนี้ตอบข้อคอควายนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ข้อใดไม่ใช่ข้อที่4นะข้อใดไม่ใช่การปฏิบัติตนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่นะ ไม่ใช่การปฏิบัติตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนะมีอะไรบ้างประกอบอาชีพสุจริตค้าขายโดยมุ่งกำไรสูงสุดเก็บออมเงินไว้ใช้ในอนาคตตัดทอนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นข้อใดไม่ใช่ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะก็คือการค้าขายโดยมุ่งกำไรสูงสุดนั่นเองนะคะเรามาต่อข้อที่5กันนะคะ ข้อที่5เนี่ยนะโจทย์ถามว่าบุคคลใดดำเนินชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมาะสมที่สุดเลยนะคะมีอาทรกินข้าววันละมื้อสุดาขายของเกินราคาหรือดำรงปลูกผักไว้กินเองหรืององูนภาซื้อของครั้งละมากๆเขาถามว่าบุคคลใดดำเนินชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมาะสมที่สุดนั่นเองค่ะสรุปก็คือดำรงถูกไหมคะปลูกผักไว้กินเอง ต่อมาเรามาดูข้อที่6กันนะคะน้องๆ ข้อที่6นะคะ ข้อใดคือผลดีของการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ กอไก่มีโอกาสซื้อสินค้าในราคาย่อมเยา ขอไข่ลดภาระค่าใช้จ่ายและมีเงินเก็บออมคอควายมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพหรืององูเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คำว่าผลดีของการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือลดภาระค่าใช้จ่ายและมีเงินเก็บออมนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาต่อข้อที่7นะคะ ปัจจัยใดก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของคนในชุมชน นะกอไก่เขาพูดถึงความสัมพันธ์ของคนในชุมชน นะคะกอไก่ความรู้ความสามารถที่คนในชุมชนมีเหมือนกันการประกอบอาชีพอย่างเดียวกันในคนของคนในชุมชนคอควายการอยู่ในพื้นที่เดียวกันและมีทรัพยากรเหมือนกันหรืององูนะความแตกต่างของลักษณะภูมิประเทศของแต่ละชุมชน ปัจจัยใดก่อให้เกิดความสัมพันธ์นะคะทางเศรษฐกิจของชุมชนแน่นอนค่ะความแตกต่างนั่นเองค่ะความแตกต่างของลักษณะภูมิประเทศของแต่ละชุมชนก็คือทำให้มีความเอื้อต่อกันนะคะใครใกล้แหล่งน้ำอย่างเงี้ยก็ทำอาชีพประมงใคร ประมงสมมตินะ หรือ บุคคลที่ทำไมเอ่ยทำการเพาะปลูกอะไรเงี้ยมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะนะต่อไปข้อที่8ข้อใดไม่ใช่ความสัมพันธ์นะคะข้อใดไม่ใช่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของคนในชุมชน นะไม่ใช่ช่วยเพื่อนบ้านเกี่ยวข้าวอันนี้ถูกเนาะรวมกลุ่มขุดลอกคูคลองในหมู่บ้านอันนี้คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะนำผลผลิตที่ตนมีไปแลกกับเพื่อนบ้านอันนี้ยิ่งใช่เลยนะคะงองูกู้ยืมเงินจากเจ้าหนี้นอกระบบมาลงทุนกันค่ะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรตอบข้ององูนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่9ข้อใดเป็นการสร้างความเข้มแข็งค่ะให้กับชุมชน กอไก่ใช้สินค้าที่ผลิตขึ้นในชุมชน นะคะ ขอไข่สั่งซื้อวัตถุดิบจากชุมชนข้างเคียง หรือคอควายสนับสนุนให้คนในชุมชนกู้ยืมเงินมาลงทุน หรืององูนะคะ ส่งเสริมให้ใช้สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนใช่ไหม แน่นอน ก็ทำไมเอ่ยใช้สินค้าที่ผลิตขึ้นในชุมชนสิ ถูกไหมคะ ต่อมาข้อที่ 10 ค่ะ การรวมกลุ่มผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายนะคะ การรวมกลุ่มผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายของสมาชิกในชุมชน จะสำเร็จได้ต้องอาศัยหลักในข้อไหน จะสำเร็จได้ต้องอาศัยหลักในข้อไหนถูกไหมนะคะ มีความกตัญญู ความสามัคคี ความคิดสร้างสรรค์ หรือความอดทนอดกลั้น นั้นคำตอบคือจะสำเร็จได้ต้องอาศัยในเรื่องของ พูดถึงสมาชิกในชุมชนถูกไหม ก็ต้องมีความสามัคคีนั่นเองค่ะนะคะ โอเค เป็นแบบฝึกหัดไว้น้องๆทบทวนนั่นเองค่ะ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ ฝากกดติดตามนะ แล้วก็ ครูก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ สอบนะคะทำได้ทุกวิชาเลย